สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการ Biz Connect นะคะ แล้วก็ทุกวันพฤหัสบดีเช่นนี้นะคะ ก็อยู่กับเรา สาม คนนะคะ คุณเฟย คุณชอย แล้วก็ดิฉันพัฒน์จินตนกุลนะคะ ก็จะมาพูดคุยในเรื่องเดิมต่อเนื่องจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราพูดคุยกันไปแล้วนะคะ เรื่องของการเตรียมความพร้อมของผู้ให้บริการ สามจี ที่เราจะได้ใช้กันจริง ๆ จัง ๆ แล้วนะคะ วันนี้เนี่ยทั้ง สาม ค่ายก็มีการเปิดตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าภาคประชาชนผู้ใช้บริการเนี่ยเขามีความคาดหวังในการใช้บริการ สามจี อย่างไรบ้าง ใช่ไหมคะ วันนี้แต่ละค่ายก็เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่กันไปเลย
ใช่แล้วค่ะสัปดาห์นี้เรียกได้ว่า
โอ้โห
เจ็ด แปด เก้า สามค่าย
เรียงกันมาเลย
อืม
อืม
ก็อย่างครั้งที่แล้วนะคะ ที่เราได้มีการนำเสนอเรื่องราวกันไปนะคะ ในส่วนของตัวแทนผู้บริโภคนะคะ ที่เตรียมพร้อมที่จะรอรับการปรับตัวแล้วก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงของแต่ละเครือข่ายค่ายมือถือนะคะ
ค่ะ
อย่างดิฉันเนี่ยก็เป็นตัวแทนของผู้บริโภคที่ใช้ค่าย เอ ไอ เอส นะคะ ส่วนคุณปุ้ยเองเนี่ยก็ใช้
ค่ะ
ดี แท็ก
ใช้ ดี แท็ก ใช่ค่ะ
ค่ะ และคุณเฟย
อ่าส่วน ใช้ True Move ค่ะ
แต่วันนี้อ่ะ
สามคนสามค่ายเลย
วันนี้นะคะ ดิฉันขอเปลี่ยนค่ะ ในฐานะที่ได้ไปดูแคมเปญไปดูการเปิดตัวของการเปิดการใช้เครือข่ายนะคะ ค่ายของค่าย ดี แท็ก นะคะ ที่มีการเปิดไปแล้วเมื่อเช้านี้
ค่ะ
ใช่ค่ะส่วนดิฉันก็เมื่อวานไปทำของ
ในเรื่องของสามจี
True Move มา ซึ่งก็มีการเปิดตัว สี่จี ด้วย
อืม
อืมแต่ละอย่างเนี่ยสดๆร้อนๆมาก
อืม
เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะคะว่าประชาชนเนี่ยเขามีความคาดหวังว่าจะใช้ สามจี ได้อย่างราบรื่นหรือเปล่า เพราะเหมือนกับว่าได้ยินข่าวบางคำพูดหรือว่าบางคำก็บอกนะคะว่า เอ๊ะ สามจี จริงเหรอ นี่ขนาดส่ง
อืม
message หรือว่าเข้าสมัครใช้บริการ สามจี บนคลื่นความถี่ สองจุดหนึ่ง แล้ว แต่ว่าก็ไม่เห็นจะเร็วขึ้นเลย ยังต้องมีการปรับปรุงพัฒนาอีกหรือเปล่าในขณะที่ทางด้านของแต่ละเครือข่ายเนี่ยเขาจะมีรายละเอียดในเรื่องนี้อย่างไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านะคะ แต่ว่าก่อนจะไปฟังนะคะ เดี๋ยวพักโฆษณาสักครู่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าค่ะ ต้องยอมรับเลยนะคะว่าตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยคงไม่มีเรื่องไหนที่จะดุเด็ดเผ็ดร้อนเท่ากับเรื่องของการเปิดให้บริการ สามจี ของทั้ง สาม ผู้ให้บริการหลักๆในประเทศไทยแล้ว เรียงกันมาเลยค่ะ เจ็ด แปด เก้า แล้วก็ล่าสุด ดี แท็กเขามี
อืม
แคมเปญว่ามองขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วจะเจอสัญลักษณ์ใช่ไหมคุณทอยคะเป็นไงบ้างคุณ
ใช่แล้วใช่แล้วค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
ทอยได้มีโอกาสมองขึ้นไปบ้างปะ
แหมดิฉันไปมาเมื่อเช้าโอ้โหสุดยอดค่ะอลังการแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นกระแสที่ทำให้ตื่นตาตื่นใจเลยเพราะว่าใครหลายๆคนเนี่ยอาจจะแอบอิจฉากันแล้วนะคะที่ทางค่าย
อืม
เอ ไอ เอส นะคะก็มีการเปิดตัวการใช้เครือข่าย
ใช่
สามจี กันไปก่อนแล้วล่วงหน้าแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็ตามกันมาติดๆค่ะด้วยกับค่าย True แต่ว่าในส่วนของการใช้รายละเอียดยังไงเนี่ยก็ต้องมาดูกันด้วยแล้วก็
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อย่างของ ดี แท็ก เมื่อเช้านะคะก็มีการเปิดตัวเลยกับ TriNet by ดีแท็ก
อื ม
ค่ะอืม
แน่เดี๋ยวกลับมาดูรายละเอียดของทั้งสามคลื่นของทั้งสามผู้ให้บริการกันนะคะว่าแต่ละค่ายเนี่ยเขามีจุดเด่นชูอะไรมาเป็นจุดเด่นบ้างแล้วก็ผู้ใช้บริการอย่างพวกเราเนี่ยจะได้รับประโยชน์ตรงนั้นอย่างเต็มที่หรือเปล่านะคะไปติดตามกันได้เลยค่ะในช่วงปากท้องร้องป่าวค่ะเอาล่ะในฐานะของคนทำข่าวคุณทอยแล้วก็คุณเฟยเนี่ย
อืมค่ะ
ได้ติดตามในเรื่องของรายละเอียดของแต่ละคลื่นความถี่มาอยู่แล้วนะคะแต่ละค่ายผู้ให้บริการมาอยู่แล้ว
ค่ะ
ถามก่อนเลยว่าแต่ละค่ายเนี่ยเขาชูจุดเด่นอะไรที่เป็นจุดขายของค่ายเขาบ้างอะคะเริ่มตั้งแต่ เอ ไอ เอส เลยกันในฐานะที่คุณเป็นคนใช้บริการ เอ ไอ เอส เนี่ย
อืม
อะไรคือจุดเด่นของ เอ ไอ เอส คะ
จุดเด่นของ เอ ไอ เอส นะคะก็คือการใช้เครือข่ายครอบคลุมนะคะสัญญาณสามจี
อืม
นะคะหรือว่า สองพันหนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์นั่นเองค่ะอืม
ค่ะ แล้วก็ True
อืม ส่วน True Move นะคะ ก็ชูจุดเด่นในเรื่องของ สี่จีเป็นเครือข่ายแรกที่มี
อืม
สี่จี
คือเขาบอกว่าเขาก้าวข้ามความเป็น สามจี ไปแล้วตอนนี้เปิดใช้บริการเป็น
ใช่ค่ะ
สี่จี เลยเหรอคะ
อืม เมื่อวานดิฉันไปงานเปิดตัว ได้ทดลองเร็วจริงๆค่ะคุณปุ้ยคือเหมือนเสกได้อะ
อืม เหรอคะ
สมมติว่าอยากจะดูคลิป YouTube
อืม
คลิปหนึ่ง กดคลิกเข้าไป ปิ้ง มาทันทีค่ะ
มาเลย อันนี้นี่คือลองลองผ่านมือถือตัวเองเลยใช่ไหมคะ
เปล่าค่ะ ที่เขามีให้ลองกันในงาน
อันแต่ว่าอันนี้คือเราเราในฐานะที่ทำรายการเนาะเป็นตัวแทนของประชาชนปากท้องร้องป่าวต้องดูด้วยนะว่าหลังจากที่หลุดจากเครือข่ายในช่วงสัญญาณหรือว่าในส่วนของหัวเมืองหลักๆหรือว่าอย่างในตัวเมืองแล้วเนี่ยเปิดตัวที่พารากอนใช่ไหมคะ
อ๋อ ค่ะ อืม
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าหลุดจากพารากอนสีลมเนี่ย
จะใช้ได้หรือเปล่า
อืม
ตอนนี้ก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป
อืม
ก็เหมือนกับว่าทำความเข้าใจไปด้วยว่าเราต้องทำใจว่ามันก็ต้องค่อยๆปรับ
อืม ค่ะ
อืม
อืม
อ่ะ
เพราะมีเมื่อเช้าเนี่ยก็เท่าที่ได้ติดตามใน
ในส่วน
สื่อสังคมออนไลน์เนี่ยก็มีคนบอกว่าเออก็เร็วจริงนะในบางจุดก็เร็วจริงๆนะในขณะที่ในระหว่างพื้นที่หรือว่าการขึ้นรถไฟฟ้าเนี่ยมันจะต้องผ่านหลายๆ
ใช่เสา
ใช่ค่ะ
สถานีตรงนั้นเนี่ยมันยังคงมีปัญหาในเรื่องของสัญญาณกระตุกสัญญาณขาดๆ
สัญญาณ
อืม
หายๆอยู่บ้างเพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าเออเนี่ยผู้ให้บริการเนี่ยก็ยังควรต้องปรับปรุงในเรื่องของสัญญาณตรงนี้อยู่
อาจจะยังมีช่องว่าง
พูด
อืม
ใช่ค่ะ
ถึงในส่วนของตัวแทนผู้บริโภคนะคะที่ดิฉันเนี่ยใช้เครือข่ายสัญญาณ
ค่ะ
เอ ไอ เอส
อืม
ก็ถือได้ว่ามีการใช้อัปโหลดข้อมูลไม่ว่าจะเป็น Instagram หรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆนะคะที่เป็นส่วนของโ
ค่ะ
ค่ะ
ซเชียลมีเดียก็เชื่อว่าไวขึ้นเร็วขึ้น แต่ว่า
อืม
น่าสงสารค่ะอุตส่าห์ปรับมาเป็น สามจี แล้ว แต่ว่าบ้านดิฉันโอ้โหไม่ไกลเลยค่ะอยู่แถวแหมไม่อยากจะบอก
ค่ะ
location แต่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวกลัวโดนฉุดแต่
พูดมาขนาดนี้ก็บอกหน่อยค่ะ
ก็อยู่อยู่ใกล้ๆกับออฟฟิศเนี่ยนะคะตรงแถวเซ็นทรัลบางนา
<laughs> ค่ะ อืม
ก็ถือได้ว่าเป็นโซนที่โอเคนะ ไม่ได้แบบอยู่
อ
ค่ะ
หลังเขา
ืม
แต่พอกลับถึงบ้านปุ๊บแหมจะนอนกดเล่น Instagram กันสักนิดนึง จะทวิตข้อมูลข่าวสารแหมค้างค่ะสัญญาณ
ค่ะ
คุณทอยคะ
ไม่ขึ้นค่ะ
เดี๋ยวมันมันเป็นกับสัญญาณหรือเป็นกับเครื่องคุณหรือเปล่า
แหมเครื่องดิฉันโอเคนะคะทนุถนอมอย่างดี
<chuckles> ค่ะ
ถามนิดนึงค่ะมันมี
อ่ะ
เอส เอ็ม เอส ส่งมาบอกไหมคะว่าคุณใช้เกินแล้ว
อันนี้อันนี้มีเหมือนกันก็ก็ยังงงๆอยู่เหมือนกันนะคะว่าทาง เอ เอส เนี่ยเขาก็มีมีแจ้งส่ง เอส เอ็ม เอส มาก่อนค่ะว่าจะมีการอัพเป็น สามจี ให้อัตโนมัติอ๋อก็ปรับปลื้มกันไปพอใช้
อืม
พอใช้กันได้สักแป๊บหนึ่งอ่ะมีส่งมาต่อค่ะบอกว่าเออ
แม็กซิมัมหมดแล้วนะ
ใช่หมดแล้วตอน
นั่นไงล่ะ
มันเกินแล้วนะ <chuckles>
นี้คือแบบว่า อยู่ข้อมูลในการอัปเดตต่างๆข้อมูลข่าวสารเนี่ยค่ะเหลือแค่ประมาณสองจิกห้าจิก
อืม
อืม ความเร็วก็
ดิฉัน
อืม
ช้าลงเหมือนเดิมกลับไปสู่
ดิฉัน
อืม
จุดเดิม
ดิฉันปรี๊ดเลยนะคะไม่ใช่ความเร็วอินเทอร์เน็ตตายแล้วดิฉันจะต้องเสียเงินเพิ่มขึ้นหรือเปล่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าอันนี้เป็นส่วนของ
อืม
เอ เอส แต่ว่าในส่วนของ
ค่ะ
ดี แท็ก เองที่ไปมาเมื่อเช้า
ค่ะ
ความโดดเด่นของเอ่อโครงข่ายของเขาค่ะก็เปิดตัวมาด้วย TriNet ค่ะก็คือการนำเอาโครงข่ายสัญญาณนะคะไม่ว่าจะเป็น
อืม
หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ แปดร้อยห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์ แล้วก็ สองพันหนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์ นะคะมารวมเข้าไว้ด้วยกันเขาบอกว่ามีการนิยามคำศัพท์ขึ้นมาใหม่ว่าเป็น
อืม
bandwidth ค่ะก็คือเปรียบเทียบเนี่ยก็คือมีการใช้โครงข่ายสัญญาณที่เป็นสามรูปแบบอยู่ด้วยกันก็จะใช้โทรก็เสียงชัดขึ้น
ค่ะ
มีส่งภาพสัญญาณ
อืม
รูปภาพต่างๆข้อมูลต่างๆแล้วก็อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงต่างๆก็
อืม
จะรวดเร็วมากขึ้น
ดิฉันขอเป็นหนึ่งเสียงของผู้ที่ใช้บริการในเครือข่าย ดี แท็ก หน่อยก็แล้วกัน
อืม
ค่ะ
ของทั้งสองค่ายนี่คือมีการส่งข้อความมาบอกไหมคะว่าคุณจะได้เริ่มมีการปรับใช้แล้ว คุณจะได้มีการเปลี่ยนเป็น สามจี แล้ว ในขณะที่ดิฉันเนี่ยยังไม่มี คือไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะส่งเข้ามาวันนี้หรือเปล่า หรือว่าจะอีกระยะหนึ่งที่จะมีการส่งข้อมูลเข้ามานะคะ
ของดิฉันก็ยังค่ะคุณปุ้ย อย่าเพิ่งน้อยใจไป
อืม อ่ะเดี๋ยวรอดู เดี๋ยวรอดูต่อไป แต่ว่าไปฟังเสียงประชาชนกันหน่อยก็แล้วกันว่าผู้ที่ใช้บริการแน่นอนค่ะประชาชนทั่วทั้งประเทศไทยนะคะต่างก็เฝ้ารอว่าสักวันหนึ่งจะได้ใช้ สามจี จริงๆสักทีมาดูกันว่าเขามีความคาดหวังในเรื่องนี้กันอย่างไรบ้างค่ะ
ก็น่าจะเร็วขึ้นนะคะ โหลดอะไรโหลดแอปโหลดอะไรเงี้ยก็น่าจะเร็วขึ้นอะค่ะ ค่ะ
ตรงนี้เราอยากลองใช้ไหมคะ
ก็น่าจะลองดูอะค่ะ
เรื่องของค่าบริการเราคาดหวังว่ามันจะเป็นยังไง
ก็ไม่แพงมากอะค่ะ ที่แบบให้คนทั่วไปสามารถใช้บริการได้ค่ะ ถ้าแพงเกินไปก็คงจะไม่เล่นอะค่ะ
คือปัจจุบันเราคิดว่าค่าบริการโทรศัพท์เนี่ยมันยังแพงไปไหมคะ
ค่ะ ก็แพงอะค่ะ
ตอนนี้เราใช้ BlackBerry อยู่
ใช่ค่ะ
ความเร็วของเน็ตที่เราใช้ตอนนี้มันเหมาะสมกับราคาที่เราจ่ายไปไหม
ก็ก็พอได้อะค่ะ ก็ถือว่าดีอะค่ะ แต่ว่าก็แค่อยากให้มันเร็วกว่านี้อีกหน่อยนึง ค่ะ มันช้าบางทีมันก็ช้าเกินมันแบบ มันหยุดไปเลยคือแบบรอนานอย่างเงี้ยค่ะ
การติดต่อก็สะดุดไปด้วย
ใช่ค่ะ
มันก็น่าจะดีกว่าเดิมนะครับ เพราะว่ามันใหม่ใช่ไหม มันใหม่มันก็ต้องดีกว่าเดิมนะครับ
ค่ะ แล้วความคาดหวังในเรื่องของราคาล่ะคะ
อ๋อ ราคานี่ก็คือ น่าจะอยู่ระดับกลางๆนะครับ ไม่ไม่ไม่แพงเวอร์ก็คือ สามารถใช้ได้ทั่วไปทุกคนครับ ไม่ไม่จำเป็นว่า มันจะต้องราคาสูง เพราะว่าเดี๋ยวนี้ทุกคนผมว่าส่วนมากใช้ สามจี กันหมดครับ ก็คือ
ค่ะแล้วราคาแพ็กเกจปัจจุบันกับเอ่อราคาที่เราต้องจ่ายไปเนี่ยมันคุ้มไหมคะ
ผมว่ามันมันค่อนข้างจะสูงไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าอย่างผมเนี่ยเป็นคนทำงานทั่วไปใช่ไหมเป็นลูกลูกจ้างประจำโรงงานเนี่ยก็คือ เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งก็ถ้าสมมติเอามาจ่ายค่า สามจี เนี่ยก็หมดไปเยอะแล้วนะครับ
อืม
ค่าใช่มันต้องประหยัด สามจี คือในราคาที่ทุกคนเอื้อมถึงได้แต่ต้องได้ครับ ก็คือไม่ใช่ว่าเฉพาะพวกคนมีตังค์ถึงจะเล่นได้ครับผม
ดิฉันชอบคำพูดเขามากเลยนะ
อืม
ในราคาที่ทุกคนต้องเอื้อมถึงได้ไม่ใช่เฉพาะคนที่มีตังค์ถึงจะสามารถเข้าถึงได้
ใช่ค่ะ
เพราะว่านี่เป็นสิทธิการเข้าถึงขั้นพื้นฐานของพวกเราเลย
ใช่
โอ้โห ทำให้นึกถึงไปถึงผู้บริโภคเยาวชนรุ่นใหม่ที่จะได้เข้าถึงข้อมูล
ค่ะ
การศึกษาหรือว่าการค้นคว้าหาข้อมูลที่แบบจะเสริมในเรื่องต่างๆได้อีกเยอะเลยอืม
อืม อืมจริงค่ะ
เรื่องของราคามันก็ยังเป็นเรื่องที่ผู้บริโภคส่วนใหญ่เขาติงกัน
ก็
แต่ทีนี้ก็คือเรื่องของราคาบางคนอาจจะไม่เกี่ยงแต่เรื่องของคุณภาพ
อืม อืม
มันก็ต้องสมกับราคาด้วย
อืม
อืมอ่ะ
อืม ก็
พูดถึงทางผู้บริโภคโดยทั่วไปกันไปแล้ว
ค่ะ
เมื่อเช้าค่ะดิฉันที่ไปงาน ดี แท็ก มานะคะ ได้เจอกับคุณหนุ่ยด้วยค่ะ ก็ถือได้ว่าเป็นเจ้าพ่อ ไอ ที นะคะ คราวนี้มาฟังกันบ้าง ว่าในส่วนของเขาเนี่ยจะมีความคิดเห็นยังไง เพราะว่าถือได้ว่าเป็นเจ้าพ่อ ไอ ที ได้ลองใช้มือถือ เอ่อ ที่มีไฮเทคโนโลยีต่างๆ แล้วก็ยังใช้เครือข่ายทั้ง สาม เครือข่ายนี้ด้วย ลองมาฟังความคิดเห็นของเขากันบ้างนะคะ ว่าจะรู้สึกยังไง แล้วก็มีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องต่างๆเหล่านี้ไปฟังกันเลยค่ะถามพี่หนุ่ยด้วยค่ะว่าในฐานะผู้บริโภคเป็นยังไงบ้างคะกับช่วงที่ผ่านมาในการเปิดตัว
ครับ
สามจี ของแต่ละเครือข่าย
ครับ ถือว่ารอบสัปดาห์นี้คึกคักมากนะครับ แล้วก็ทั้ง สาม เจ้าก็ทำได้ดีทำได้ดีหมดเลยนะ ทุกคนมีmessage ที่ดูแล้วน่าตื่นเต้นนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่เรารอคอยกันมานาน เอ ไอ เอส บอกว่าเราจะย้ายทุกคนสู่ สามจี ใหม่นะครับ เอาคลื่น สองพันหนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์ที่เพิ่งประมูลมาเนี่ยให้บริการนะ ถือว่าเป็นถนนที่กว้างกว่า เพราะว่าเดิมเนี่ยเก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์เนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันเต็มมากนะครับ แต่ เอ ไอ เอส ที่ผ่านมาโฆษณาแบบก้ำกลืน คือพูดไม่ได้ว่ามันเต็มแล้วใช่ไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยคนใช้ก็อาจจะรู้สึก feel bad นิดนึงว่าอ่ามันเน็ตหลุดอ่าเน็ตช้าหรือว่าโทรศัพท์ตัดนะครับ อันนี้มันเป็นเหตุผลที่ว่าเขาคือเครือข่ายที่มีลูกค้า สามสิบห้า ล้านราย ทุกคนก็มาแออัดกันอยู่ในถนนเส้นเดิมนะครับ ทีนี้อ่าทีนี้พออัปเกรดใหม่เนี่ยสิ่งที่ทุกคนคาดหวังคือ แล้วเมื่อไหร่ฉันจะได้อัพ เนื่องจากว่าการอัปเกรดมันเป็นการทยอยไปทีละเจ้าใช่ไหมครับ แต่ไอ้แบบเป็นการทีละกลุ่ม ผมเองก็อยากอยู่ใน หนึ่งแสนแรกที่เขาจะบอกว่า สามจี ใหม่อ่านะครับก็ติดต่อทาง Serenade Call Center ไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เพื่อที่จะบอกว่าเฮ้ยผมขอเป็นคนแรกนะไอ้ขอเป็นกลุ่มแรกนะนะครับไม่ต้องเป็นคนแรกก็ได้เป็นกลุ่มแรกแล้วกันแสนคนสรุปไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าเคยเอาโทรศัพท์มือถือเนี่ยออกต่างประเทศในรอบ หก เดือน ซึ่งอันนี้คือเรื่องหนึ่งที่ เอ ไอ เอส จะต้องรีบทำการบ้านเลยก็คือเรื่อง international roaming เนื่องจากบริษัทที่ติดต่อการค้ากับ เอ ไอ เอส ในรอบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันชื่อบริษัท เอ ไอ เอส คือ Advanced Info Service จำกัดมหาชน แต่ สามจี ใหม่ดำเนินการภายใต้บริษัทชื่อ เอ ดับเบิลยู เอส คือ Advanced Wireless Network
คนละบริษัทกันเลย
ถือว่าเป็นคนละบริษัททางกฎหมาย แต่ทีมงานทีมงานเดิม ใช่ไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยต่างประเทศก็ต้องมีการไปไล่เปิดดีลกันใหม่ในเรื่องของ international roaming ซึ่งก็เลยทำให้มือถือ สามจี ใหม่ของ เอ ไอ เอส ยังไม่สามารถที่จะไป roaming ในต่างประเทศในช่วงแรกนะครับ ซึ่งเชื่อว่าเขาคงแก้ปัญหาได้ในเวลาไม่กี่เดือน แต่ว่าสิ่งนี้มันก็เลยทำให้ลูกค้ากลุ่มแรกมีการ select กลุ่ม ว่าจะต้องเป็นกลุ่มที่ยังไม่เคยออกต่างประเทศนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนะครับ นี่กลับมาเรื่อง ดี แท็ก นะครับ วันนี้ก็ถือว่าทำการบ้านได้ดีมาก เมื่อวานเนี้ยก่อน ดี แท็ก หนึ่งวันก็คือ True True บอก first โฟร์ จี เป็น สี่จี รายแรกนะครับ เป็นตัวเลขที่น่าตื่นเต้นและไม่คิดว่าจะทำ เนื่องจากคลื่น สองพันหนึ่ง เนี่ยมันถูกประมูลครั้งแรกเนี่ยทุกคนคิดว่ามันคือต้อง สามจี แน่ๆ แต่ True บอกว่าในเมื่อเทคโนโลยี สี่จี มันวิ่งบน สองพันหนึ่ง ได้นะครับ และเขาก็มีฐานของ แปดร้อยห้าสิบ ที่แน่นมากอยู่แล้ว ก็คือ หมื่นสามพัน ไซต์บน แปดร้อยห้าสิบ เนี่ยเขาก็เลย offer สี่จี นะครับ แต่ว่าต้องไปดูดีๆว่าเสามันจะมากพอหรือเปล่า ในการที่จะให้บริการ สี่จี มันอาจจะเหมือนการ test สามจี ช่วงแรกอะที่เราต้องใช้เฉพาะสีลมสาทรพระรามเก้าอะไรซึ่งมันอาจจะเป็นจุดเฉพาะอ่าเป็นแค่บางจุดนะครับ นี่มาวิเคราะห์สิ่งที่ ดี แท็ก ทำวันนี้นะครับ ผมว่าคำว่า TriNet สอบผ่านเลยในฐานะของผู้บริโภคคนหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าเราทำความเข้าใจคำว่า สาม โครงข่ายที่รวม สาม คลื่นความถี่ไว้ด้วยกันเนี่ยไอเนี้ยผู้บริโภค win ครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยทุกค่ายพยายามจะพูดถึงคลื่นความถี่ใหม่เท่านั้นก็คือ สองพันหนึ่ง แต่ตอนนี้ ดี แท็ก บอกว่าคลื่น แปดร้อยห้าสิบ เดิมที่ลงระบบไว้แล้ว และคลื่น หนึ่งพันแปดร้อย ดั้งเดิมที่สัมปทานกันไว้เนี่ยก็ยังเหลือเวลาตั้ง ห้า ปีที่ยังสัมปทานกับ แคท อยู่ โอเปอเรเตอร์อื่นอาจจะมองว่าทำยังไงให้สลัดออกจากสัมปทานให้ได้ แต่ ดี แท็ก บอกว่าไม่เป็นไร ก็ในเมื่อสัมปทานอยู่ก็เอามาให้ลูกค้าสิ ก็น่าจะดีที่สุด ฉะนั้นคนที่ใช้ ดี แท็ก ก็จะได้ทั้ง สาม ย่านความถี่ ไปอยู่ในการให้บริการในทุกพื้นที่ ความหมายคือว่าถ้าคุณใช้โทรศัพท์มันจะวิ่งไปใช้ หนึ่งพันแปดร้อย ซึ่งถือว่าเป็น network ที่โอเค เนื่องจากเขาก็เพิ่งลงระบบใหม่ สี่หมื่น ล้าน อุปกรณ์ใหม่หมด ซึ่ง จี เอส เอ็ม เดิมเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็น สองจี เนี่ยไม่มีใครลงใหม่ เพราะว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่กำลังจะเลิก แต่ ดี แท็ก ก็ไปลงใหม่เมื่อต้นปี และด้วยความที่พอมันรวมกันปั๊บเนี่ย เอาคำว่า bandwidth ซึ่งเป็นอีกหนึ่งศัพท์นะครับ ซึ่งนี้ต้องเรียนรู้เนี่ย bandwidth ผมแปลเป็นไทยให้ มันคือถนนที่กว้างกว่า เดิมเนี่ย bandwidth เนี่ยมันถูกให้บริการแบ่งเหมือนจราจรไปยืนอยู่กลางสี่แยก แล้วบอกว่า อ้าว ข้อมูลวิ่งวิ่งวิ่งใครใช้เน็ตใช่ไหมอ้าว ใช้เน็ตผ่านไปก่อน หยุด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 อ้าว คนใช้เสียงผ่าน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 
บางทีก็ติดขัดติด
อ่า เพราะเหมือนจราจรต้องโบกว่าอาจจะ voice หรือจะ data เพราะว่า bandwidth มันมีจำกัด นี่พอเขารวมกัน สาม โครงข่ายมันเลยกว้างสุด กว้างสุดในประเทศไทยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมีการซอยออกไปบ้างแล้ว เนื่องจากว่ามีการทบทวนกันว่าเอ๊ะในอดีตให้เยอะไปไหมอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่มันเป็นแต้มต่อให้กับลูกค้าตอนนี้คือ bandwidth ที่กว้างมาก แล้วก็กว้างที่สุดตอนนี้ ตอนนี้ถ้าที่ผมกดตอนนี้ ผมก็รู้สึกว่ามันดีขึ้น มันเร็วขึ้นเหมือนกันพอสมควรนะครับ เราต้องลองใช้ยาวๆ วันนี้เราอยู่ในสำนักงานเขาอยู่ในบ้านเขา เขาอาจจะเร่งแรงสุดตรงนี้ก็ได้ ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราต้องออกไปที่อื่นด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันแรกที่เพิ่งเปิด ฉะนั้นเนี่ยผมก็ต้องใช้เวลาอีกสักนิดหนึ่งในการ test นะครับ ทีนี้ สามจี สองพันหนึ่ง นะครับที่ เอ ไอ เอส มีก็คือ สิบห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับ อ่า True สิบห้า เมกะเฮิรตซ์ ดี แท็ก สามจี ใหม่ก็ สิบห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับ ก็อันนี้ถือว่าเท่ากันเทคโนโลยีเดียวกันนะครับ เทคโนโลยีที่ใช้คือ เอช เอส พี เอ Plus นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นยุคสุดท้ายของยุคที่ สาม เขาเรียกว่า สามจุดเก้า จี อินเทอร์เน็ตที่จะดาวน์โหลดได้เร็วที่สุด ถ้าเราอยู่ในกรณีอยู่ติดเสานะครับ ก็คือ สี่สิบสอง เมกะบิตต่อวินาที มือถือที่รองรับแล้วมีบางรุ่นนะครับ ก็คือ อ่า iPhone ห้า ทำได้นะครับ Lumia เก้าสองศูนย์ อ่า เอช ที ซี One นะครับ อะไรต่างๆ อันนี้ทำได้ แต่ถ้าเป็นเครื่อง สามจี ทั่วๆไป ก็อาจจะยังได้ที่ เจ็ดจุดสอง หรือ สิบสี่จุดสี่ นะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่ ผมคิดว่าเลขไม่สำคัญเท่าความรู้สึก ผมขอแค่ว่า สามจี ใหม่ speed ผมไม่สนอะขอแค่เพียงผมกด YouTube แล้วนับ สาม สอง หนึ่ง ปึ๊บ แล้วให้มันมาแล้วไม่กระตุกอีก หรือผมกด hashtag ในอีเมลที่เขาส่งไฟล์มาให้ ภายในสัก สิบ วินาที แล้วมันปรากฏกายตรงหน้า ผม happy แล้วครับ ฟินครับ ฉะนั้นผมไม่มานั่งต้องมา speed test โอ้ยมันเป็นไปตามโฆษณาหรือเปล่า ขอแค่กดแล้วมันลื่นนะครับ
เอาเป็นความรู้สึกเรา
ถูกต้อง แล้วอินเทอร์เน็ตทีวีหรือเนี่ย Nation Channel คมชัดลึกที่ผ่านเน็ตเนี่ยแล้วให้ดูได้เนี่ย มันจะได้เป็นไปได้สักทีไง เพราะที่ผ่านมาเนี่ยเรามีแอปและเรามีเว็บ เรามีสตรีมมิ่งเรามีอะไรต่างๆ เราค้นพบว่าเราดูปุ๊บ พูดพูดอยู่ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะคิดว่ามันกระตุกจริงนะครับสะดุดอยู่เงี้ย แต่เราต้องกดปุ๊บ แล้วมันต้องมาปั๊บเหมือนทีวี ต้องทำเน็ต mobile internet ทุกวันนี้ต้องเป็นเหมือน สามสิบ ปีที่แล้วที่ฮิตาชิพูดไว้อะเปิดปุ๊บติดปั๊บอะ
<laughs> เห็นภาพเลยค่ะ
แค่นั้นแหละ
อ่ะท้ายนี้ถามพี่หนุ่ยด้วยค่ะว่าในเรื่องของราคาแพ็กเกจโปรโมชั่นแต่ละแต่ละค่ายเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ ผมดีใจที่กสทชออกมา acting ไวมากนะครับเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าพันเอกดรเศรษฐพงศ์มลิสุวรรณเนี่ยรับทราบข้อมูลตั้งแต่วันแรกที่ เอ ไอ เอส มีโบรชัวร์ออกมาและ True ก็หลุดออกมาก่อนเนี่ยว่าเอ๊ะตกลงราคาผู้บริโภครู้สึกว่ามันไม่ได้ถูกลงนี่ เพราะว่าเคยพูดไปว่าประมูล สามจี เนี่ยค่า license มันไม่แพง ทีนี้พอมันไม่แพงเนี่ยจ่ายกันไปคนละ หกพัน เจ็ดพัน ล้านเนี่ยก็น่าจะทำให้ค่าใช้จ่ายหรือค่าบริการเนี่ยถูกลงประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่คำว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องต้องต้องตีความนะครับ มันไม่ใช่การที่ทุกคนใช้ไปเท่าไหร่ แล้วไปลดสุดท้ายตรง total ว่า discount อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันไม่ใช่ส่วนลดแบบแบบร้านค้าแบบนั้นนะครับ ส่วนลดจากแพ็กเกจที่ตีค่าเฉลี่ยออกมาว่าในอดีตตอนเดือนธันวาคม เคยเซ็ตแพ็กเกจกันไว้ราคาเท่าไหร่ และแพ็กเกจใหม่จะต้องถูกลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าต้นทุนประกอบการของผู้ให้บริการก็สูงไม่ได้น้อยๆนะครับ การตั้งโครงข่ายใหม่เนี่ยแน่นอนมันคือการ spend เงินก้อนใหญ่ในปีแรก และเขาก็คงหวังว่า หลังจากที่เก็บเกี่ยวไปสักพักหนึ่งที่ลงไป สี่ห้าหมื่นล้านเนี่ยพอมันเริ่มกลับมาบ้างเขาก็จะทำราคาแข่งขันได้มากขึ้นคือถูกลงมากขึ้นนะครับฉะนั้นเนี่ย จุดนี้ ผมเชื่อว่า ดี แท็ก วันนี้เปิดตัวแพ็กเกจน่าพอใจนะครับเหลือแค่ เอฟ ยู พี คือไอ้ตัวที่ใช้เน็ตไปสักพักแล้วมันตัดลงเนี่ย มันต้องสูงขึ้นซึ่งวันนี้ก็ได้แจ้งผู้บริหารไปแล้วแล้วเขารับฟังมากๆก็ถือว่าน่าจะมีนิมิตหมายที่ดีก็รอลุ้น True เพราะว่า True ในแพ็กเกจ สี่จี ค่อนข้างแพงอาจจะเป็นการเลี่ยงบาลีว่าพอเปิดเป็น สี่จี ปั๊บอาจจะไม่ได้เข้าเกณฑ์เรื่อง สามจี แต่ความจริงไม่ใช่กสทช.ก็ จะต้องพูดคุยกันแน่นอนว่าต้องถูกลง
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ
เป็นไงคะ
ราคาต้องถูกลง
อืม
<laughs> เป็น keyword สำคัญที่น่าจะส่งไปให้กับผู้ให้บริการทั้ง
ใช่ค่ะ
สาม เครือข่ายว่าราคาต้องถูกลง
ราคาถูกลงไม่พอค่ะ
ค่ะ
เครือข่ายสัญญาณขอให้ได้คุณภาพอย่างที่วาดหวังเอา
ใช่
ใช
ไว้ในสร้างสร้างฝันให้กับหลายๆคนด้วย
่ ค่ะ
แต่คุณหนุ่ยพูดมานี่เข้าใจลึกซึ้งเลยนะ
เห็น
อืม
ว่าว่าแต่ละเครือข่ายเนี่ยเขามีจุดเด่นอะไรบ้าง
ภาพ
อืม
ใช่ค่ะ
ก็ทั้ง สาม เครือข่ายก็มีจุดเด่นแตกต่างกันออกไป แต่ก็ได้แต่หวังอะค่ะต่อไปนี้ แล้วก็อย่างที่คุณหนุ่ยพูดด้วยว่าว่าเรื่องของ speed ความเร็วเนี่ยเราไม่ต้องไปดูหรอกว่ามันมันได้อย่างที่ทางแต่ละเครือข่ายเขาโปรโมทหรือว่าโฆษณาไว้หรือเปล่า แต่ขอแค่ ดู YouTube แล้วมันไม่กระตุกก็พอแล้ว
สิ่งสิ่งที่เห็นสำคัญง่ายๆ
อืม
อย่างอย่างเราๆหรือว่าหลายๆ คนตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยคนเมืองเนี่ยมือถือเนี่ยถือได้ว่าเป็นอวัยวะที่โอ้โหขาดไม่ได้
ใช่
ติด
อืม
เป็นเอาไว้เออ
ติดมือตลอดแล้วที่สำคัญเวลาจะเช็คงานเช็คอีเมลอย่างที่คุณหนุ่ยบอกอะค่ะ
อืม
จะกด attach file ปุ๊บดิฉันอ๋อ กว่า
รอประมาณ ยี่สิบแปด นาที
แล้วกว่าจะส่ง กว่าจะอะไรไง โอเค เดี๋ยวฉันกลับเข้าออฟฟิศแล้วเดี๋ยวฉันจะไปเช็คหน้าคอมนะคะเนี่ยก็จะเป็นปัญหา
ค่ะ ก็ ฝากคุณผู้ชมไว้แล้วก็รอดูกันต่อไปนะคะว่าการใช้บริการ สามจี เนี่ยจะราบรื่นอย่างที่วาดหวังกันเอาไว้หรือเปล่า แต่ว่าในขณะเดียวกันนะคะก็อย่าหมกมุ่นกับเรื่องของเทคโนโลยีจนมากเกินไป อย่าลืมดูแลคนรอบข้างแล้วก็ใส่ใจคนรอบข้างด้วยนะคะ
อืม
เอาละค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการ Biz Connect ในช่วงปากท้องร้องป่าวแล้วนะคะ สามารถเข้ามาติดตามรายการย้อนหลัง แล้วก็ฝากคำแนะนำรายการได้นะคะ ที่ช่องทางทั้งสองช่องทางเลยนะคะ ขึ้นอยู่หน้าจอตรงนี้ เฟซบุ๊ก ดอท คอม ค้นหาคำว่า Nation Biz Connect รวมถึงช่องทางของ YouTube ด้วยค้นหาคำเดียวกันค่ะ Nation Biz Connect เราสามสาวลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ